นี้ก็ได้ได้เหมือนกันหมด
อ้าวไหนบอกไปอเมริกาไงคะ ไม่สบายดี เอฟ ซี ก่อนเหรอ
สบายโดยโดย
สบายดี <laughs> สวยนะเขาสวยนะเขาขึ้นกล้องอีกแล้ว
โดยบอกเขาเป็น จริงเหรอ
จริง คนคนไหนขึ้นกล้องด้วย
สวยทั้งนั้นแหละอาเชิญค่ะวันนี้แขกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
อืม โอ้โห มาบ้านคนสวยบ้านสวยมาก
เชิญนะคะ จะเข้ามาเช่าหรือมาขายจะซื้อไหมที่ทำค่ะ
ค่ะ อ่าสบายดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ้านสวยเนาะทำแบบว่าลูก
สวยไหม
สวยมาก
นี่ไงทำอะไรกิน
ไม่เขาไปอยู่เมืองนอกแล้วเขามาทำดูดูดูดีมาก
ฉันอยู่เมืองไทยนี่ไหม
ดูสิ
เชิญนั่งค่ะ
เนาะ
เอาคุณขายคุณคุณก็บอกว่า
ดวงถ้าเรามีเงินเราต้องทำอย่างนี้แหละ
ไปรีบไปรีบผ่าต่อ โอ้
เลยผ่าต่อ
เมื่อกี้อัน โดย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 
ต้องโดยโดย ตอนนี้เอากล้องซูมเลยนะนี่
เดี๋ยวนะ เพื่อนถ่ายไลฟ์สดหรือเพื่อนถ่ายอะไรนี่
ไอยูทูบ
โอ๊ยบ้าลงอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
ฉันจะได้ออกซอสปปลาวด้วยนี่ เออซอสปลาว
ไม่เขาดูทั่วโลกนะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะ
อะ เขาดูทั่วโลก
ดูทั่วโลก
ทั่วโลกเลยเหรอโอ้อาเราเดี๋ยวดู
ใช่
เขามีผู้ติดตามเยอะนะ
อุ้ยเขาเป็น
อาเราดู
เขาเป็นยูทูบเบอร์นะ
เอาแล้วลาวล่ะ
จริง กดอยู่นะ
เธอสวยเนาะ
ใครสวยไม่ได้สวย
เธอก็สวย ก็มีคนติดตามเธอ เธอก็สวยไง
ใช่แต่งบ้านน่ารักเนาะใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์มาก
เอาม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 า น่ารัก
ไม่เหมือนของเราหลังใหญ่ แต่เนื้อที่แบบว่าทำแบบยังไงไม่รู้
จ้างไปออกแบบได้นะไป
อืม น่าสนใจนะ
สถาปนึก
เหรอ
นึกยังไงก็เห็ดจังสั้น
ไม่แต่เขาทำสวยเนาะ
แมนบอนึกยังไงก็เอาจังสั้นน่ะ
สวยเลย ของเราทำนะ ใหญ่แต่ไม่ไม่มีไม่ไม่มีสัดส่วนอย่างนี้
เอาเลยลูก
ทำทุกที่ให้มีประโยชน์หมด
ครัวนี่ทำได้จริงป่ะนี่ เอาเห็ดอีหลี มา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 
แต่ไม่เห็น
ทำร้านอาหารก็สวยแบบนั่งดิ้งนั่งอะไรเนาะ
อะไรล่ะลูก เธอก็มาเช่าอยู่ชั้นสองนี่ได้นะห้องว่าง
จริงเหรอ
จริงสิ
จริงเหรอ ไม่แพงใช่ไหม
แพงไม่แพงรวมอาหารเช้าด้วยนะ
อืม รวมอาหารเช้าด้วย และไม่ได้ให้ช่วยทำงานบ้านใช่ไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเนาะ
เออ สายได้
อ๋อตื่นสายได้ เหมือนวันนี้ใช่ไหม
ได้
และพี่อ้อย อ้าวหันหลังอีกแล้ว ป่านี่เนาะ
น้ำน้ำ
อืมกุหลาบเขียวอีก สบายดีรอบใหม่
โดยโดยโดย
<laughs> ต้องโดยนะ พี่ชื่ออะไรพี่
สามี
ชื่อเอค่ะ ไม่พี่หรอก
อืม หรอ
รุ่นเดียวกันไหม
รุ่นเดียวกันนั่นแหละ สี่สี่ไปลายปลายสี่ไปลายๆใช่ไหม
ซีรีส์เดียวกันนี่
ซีรีส์เดียวกันหมดใช่ไหม
จริงๆเพื่อน เพื่อนสนิทเป้
ก็มีบางคนนะอาจจะแก่กว่าเพื่อนนะ
เดี๋ยวฉันจะมาบ้านเธอก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้
ทำไม
ก็เลยว่าไม่ไม่บอกว่าเป้มีเพื่อนแบบนี้ก็สนิทกันก็เลยบอกว่าบ้านเธอเสร็จแล้วฉันจะมานะเออมาเลยแล้ว
อืม
เธอเธอกินผักกี่เดือนกี่ปี
ฮะ อ่ะมันยังไม่มีเครื่องครัวเครื่องอะไร หมายถึงว่า
อืม
ทำแล้วมันเลอะมันมัน
เป้ก็เลยยังไม่ได้ไม่ได้ทำอาหาร
อย่าทำเลยทำให้มันเลย
อันบ้านบ้านนี้เสร็จนานยัง
ทำข้าง เข้าปีที่สองปีที่สองค่ะ
อืม
อย่าอย่าอย่าทำในในนี้เลยเป้
ก็นานเหมือนกันเนาะ
ไม่ไม่เป้มีครัวหลังบ้านอยู่
เพิ่งทำเพิ่งเสร็จ
เพิ่งเสร็จ
เพิ่งเสร็จเพิ่งเสร็จ
เพราะว่าเห็นมันสมันสวยไงเหมือนครัวอันนั้น ต้องถามก่อนว่าทำทำจริงได้ไหม
อันนี้ของอันนี้ของพี่ขาว
ขอบคุณค่ะ
ทำได้
แก้สวยนะ
เอาไว้เอาเดี๋ยวเรา
แก้วสวยของเขาแก้วสวยอีกแล้วอุ้ยอย่างกับงามอย่างกับงาม
เออสวยแล้วมาสวัสดีค่ะ
แล้วทำอะไรอยู่นู่นอยู่ลาว
ก็ขายไก่ย่าง
เอ้า
ก็จริง
หรอ
อุ้ยเนาะ
ไม่ได้รู้ไง
ถ้าไม่ถ้าไม่ก็ขับไปแป๊บเดียวไปมุกดาหารข้ามไปเดี๋ยวมารับ
อ๋อต้องไปฝั่งทางมุกดาที่เราไปมัน
มุก
เอาสไลด์สไลด์
ก็ไปกินไก่ย่างไปกินข้าวไก่แล้วก็มาส่ง
เอ้าเดี๋ยวแล้วพี่ข่าวนี้ก็ ก็อยู่กี่ปีแล้วนะ
เขาจะอดได้ไงของหวานอยู่ตรงหน้า
นะ
ไปอยู่กี่ปีแล้วที่ลาวตั้งแต่นู้น
อยู่ลาวสิบกว่าปีเลยนะ
ไม่ตั้งแต่กลับกรุงเทพเลยนะ
ใช่
โอ๊ยก็ตั้งแต่พร้อมพี่เป้เจอกัน
ตอน ก่อนแม่เสียนั่นแหละที่เราเจอกันครั้งสุดท้ายตรงนั้นแหละนานแล้ว
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
นานแล้ว
อืม
อะไรอะไรไก่แม่เห็นไหม
ไก่เห็นไหมไก่ไก่ของเขาซื้อแถวนี้อยากจะบอกว่า
อร่อยใช่ไหม
แข็ง
ไม่ถ้าเราย่างสุกมันก็แข็ง
แข็ง ของเขาไปซื้อเขามาเราไม่ได้ซื้อเองเราไม่ได้ทำเอง นั่นแหละ
เพราะนั้นไม่ได้ยิ้มเนาะ
อันนี้เพื่อนจะทำร้านเสริมสวย
อื
ที่ไหนที่
ม ที่ไหน
บ้าน
แถวหลังหลังเรือนจำ
แต่ผิวหน้าดีนะ
วันหลังมาใช้บริการได้นะคะ
สั่งเรือนจำ
จาก
จ้ะใช่ไหม
โอ๊ย
แชมป์เป็นแชมป์จากต่างประเทศ
อุ้ยเลิศเลิศมากมาจากประเทศอะไรคะ
มาจากไม่ใช่ กว่าจะมาจากบ้านนี้รถติดจะตาย
เอ้า
หลังเรือนจำ
เขาไม่ได้ หืมก็นัดวันเวลาเขาจองได้เป็นคิวว่างไหมคะนู่นนี่นั่น
เออมีเบอร์มีอะไรเรียบร้อย
อาจจะเจอเป้อาจจะเจอเป้เอาไม่เห็นอย่างนี้ มานั่งสลือ
<laughs>
ไปนั่งตากแอร์
โชว์คิ้วก่อนคิ้วโชว์คิ้ว
อ๋อ
โอเค
เอาโอ้พี่แขกเขามีไม่มีพี่แขก
ที่ที่ทำคิ้วสักคิ้วแล้วอ่ะ
แต่เขาออกแบบสวยเนาะ
อ๋อ
ไม่แต่ว่ามัน
แม่
อันนี้อันนี้ทำความสะอาด
จะมีส่วนเกินไหม
ทำสูง
หรอทำความสะอาด
เอาได้เอาได้
สวยสวยสวยจริง
อ๋อที่เขาดึง อ่าออกมา
นี่กะว่าจะทำจะกินไหมขนมปังไหม
นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เหรอเคยเห็นใน
ไม่ไม่อิ่มมาแล้วอิ่มมาแล้วขอบคุณมาก
คือความหมายจะทำขนมปังให้ลูกชายน้องก้าวกิน
อ๋อ
ขนมปังสังขยาด้วยความที่ว่า
เออทำอย่างนี้แหละทำได้เหรอครัว
ทำเป็นเหรอ เขามีหน้าสังขยาฮะทำได้มีหน้ามีสังขยา ปาดหน้าขนมปังก็เลยว่าจะทำให้กินน้องพาวกินไหมลูก
present สิทำสังขยาชาไทย
ไหนทำสิ
ชาไทยไหม
ทำสิ
ไม่อยู่กี่คนบ้านนี้
สองคน
ทำอันนั้นแน่ๆ
อันรถ
สองคน
จริง
นี่ไง
อ๋อที่ไปล้างกระทะมาเนี่ยคือเธอจะทำสังขยา
อยากโชว์ฝีมือ
ไปเอากระทะจากบ้านนู้นมาไม่มีเพราะว่ากระทะตัวเองไม่มี
อ๋อเหรอ
เมื่อกี้ก็เอาไปยืมโคกกระสากบ้านหน่อยมาก
เอา
เบิ้งสวงมาเบิ้งสวงมาเบิ้งสวง
มาเบิ่งสวนหลัง
ว่าแม่สวนมาเบิ้งสวน
โมเมน สวมห้องน้ำห้องน้ำเนาะพื้นที่ใช้สอยแบบทำแบบมีประโยชน์สุดฤทธิ์เลย เนื้อที่เราไม่เยอะแต่เราทำแบบว่าเนาะใช้ให้เป็นประโยชน์
ไม่เยอะแต่นี่ก็เยอะแล้ว
ไม่ไม่มันลึก
มันเลอะ อันนี้เป็นหลังบ้านใช่ไหม
พี่ขาว
เลย
ไม่ใช่ เปิดเปิดได้แต่ไม่เสียงดังเพราะว่าน้องนอน
โอ้ไม่เอาไม่ อ๋อ
นี่ไงลูกสาว นอนเล่นอยู่ อันนี้ห้องนอนห้องเล่นเขายังไม่เสร็จ เอาไว้ให้ลูกเล่นละเลง เลิศไหม เออก็เป็นแบบ
เก่งเนาะ
สวนสนุก
ทำเนาะ
เป็นสวนสนุกให้น้อง
ลูกเธอไม่มีจะเอาลูกมาใส่แม่ลูกเธอมาใส่เลย
มีแต่ยังไม่ได้เลือกสิ ไปซื้อ ไปซื้อกรอบ
ก็ดีนะนี่เธอเอาอันนี้มาวางไว้ตรงฟ้าไม่เห็น
ผ่านวันแรกก่อน
เออ
ต้องผ่านวันแรกก่อน วันนี้ไม่กินทุเรียนก่อนสิ
วันนี้เลยสั่งทุเรียนไปสี่ลูก
วันวันนี้สั่งทุเรียนเลย
วัน วันก่อน วันก่อนก็แบบอะไรนะ เพื่อน แก หลังสนามบินเลย แวะร้านพี่เออ่ะ
อ๋อ
คือพี่พี่ก้าวถึงไหมลูก
แล้วก็ทำงานบ้านเอง
ทำเอง
ทำเองทุกอย่าง
พี่หนีนอนอย่างเดียวไง
ทำเองก็แบบ ก็ดีนะเป้ก็คิดอย่างนั้นแหละทำเองเพราะว่าเป้ได้เหนื่อย
น้องพราวเป็นไงคะ หายง่วงยังคะ
ชอบค่ะ น้องพาวจะสั่ง
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
อะไรดื่มไหมคะ น้องพาวจะสั่งอะไรกินไหมคะ
ดิ้งไหมคะ
น้องพาวจะกิน อยากกินเลยไหมคะ อ้าว
ทำไมคะ
อิ่มแล้วเหรอคะ หรือว่าไม่หิวคะ
อิ่มแล้วค่ะพูดเพราะๆ
น้องพาวจะมาทำกับข้าวไหมคะ
หายไปไหนคะ
ลูก พาพูดเพราะๆสิคะ
น้องพาว น้องพาว น้องพาวจะมาสั่ง น้องพาวจะทำอาหารไหมคะ ถ้ามีคนอยากกินอะไรนะ
พี่ฟ้ายังไม่เลิกขวดนมเหรอเนี่ย
เวลานอนให้เขาดูดจะซื้อ
กี่ขวบแล้ว
หกแล้ว
หกยังดูดนม
ยังดูดขวด เวลาจะนอนจะอะไรอย่างเงี้ยเพลินๆจะได้หลับ
จริงเหรอ
ก็หลับ
โอ้โห
ใช่ ดีนะไม่ให้ดูดนมแม่
อ่ะเลิศกันตรงนี้
วันก่อนก็ วันก่อนก็จับมุดอยู่เอาดูดสิลูก ประมาณว่าแม่ก็ไม่ได้โดนมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยว้าวเนาะอุ๊ยเธอออกเธอออกเธอออกไอเลยเหรอเนี่ย
จานละละบ้าบอ บ้าบอ
วันก่อนก็เอาเสื้อคลุมหัวลูกว่าเนี่ยแม่ตอนเด็กๆยังเคยดูด
จริงเหรอ
นี่
เลย
หืม
ขอได้ไหม
ไม่
ขอว่า
เอาโทรศัพท์เก็บหน่อยได้ไหมเบื่อมึงมากเลยเนี่ย
ได้ ไม่ได้ เพราะว่าเวลามานะ ต้องหาเงินนิดนึง
แล้วนี่พี่ขาวเขาไม่ได้ไปเข้ากรุงเทพเลยเหรอ
ไม่ได้เข้าเลย
ไม่ได้เข้านานเลยนะ ตั้งก่อนโควิดนู่น
เจ๊
ก่อนจะโควิด ตอนก่อนก่อนโควิดนะเข้าไปครั้งหนึ่งนะพี่อ้อยเนาะ แต่ก็หมดตัว
เป็นเพราะไปเปย์หมดเลย
ไปเปอยู่ที่ไหนนะ ปอยเป็ด <laughs> ไปปอยเป็ด
ไปเฮ็ดหยังปอยเปตก็ว่าเจ้าของก็มี
ไม่ก็ไปเที่ยวเขมรไงไปเที่ยวอุ้ยตรงนั้นมันเยอะกว่านะสามสิบสามสิบกว่าคาสิโนนะ
อืม
เพื่อนเป้ก็ไป เขาเรียกว่าถิ่มแขวอยู่นั่นหลายคนแล้ว
หนูชอบเก้าอี้นี้อ่ะ
ไม่แต่ไปก็เหมือนเราไปเที่ยวไงก็หมดเบ็ดเสร็จก็สามสี่หมื่นแบบเที่ยวกรุงเทพด้วยนะ
หนูหวาดเสียว
มันก็ไม่เยอะนะ เราไปเขมรด้วยไปเที่ยวอะไรทุกอย่าง
อืม
มาเที่ยวไทยด้วยแล้วกับ
มันก็ถือโอกาสถือเนาะ
ก็สามหมื่นสี่หมื่นก็รวมเที่ยวรวมเล่นด้วย
เธอมาไทยรอบนี้
กินฟรีนอนฟรี
อะ
เธอมาไทยรอบนี้เสียเงินเท่าไหร่
วันนี้เราก็ไม่เยอะยังไม่ถึงห้าพัน
เออ
<laughs> รวมน้ำมันรถเพราะว่าขับรถมาเองไง
คือคือแม่อยากรู้ไง เออมาเฉพาะค่ารถเออเติม
เติมน้ำมันเนี่ย
ไม่
น้ำมัน
ถ้าเสียตังค์เพราะว่าป่าอ้อยเลี้ยงสองมือแล้วไง
ไม่ไม่ไงก็ก็แค่อยากรู้ว่าการเดินทาง
อันนี้พี่ขาวเขาขับ รถมาเองเหรอจากจากฝั่ง
ขับรถมาเองจากลาว
เข้าไปแจ็คชั่วโมงขึ้นแขก
ไม่
มุกดา
ถ้าไปรอบหน้าก็โทรหาแล้วก็นะให้มารับตรงมันตรงด่านเลย
ประมาณชั่วโมง
อืมใช่
ที่เราออกนครพนมอ่ะนะ
เบาๆลูก เออเออสี่
ใช่ไหมเราออกนครพนมเหรอ
เราออกใช่เราเราเรามีออกมาทางตรงแล้วออก
เป็นไงคะ
เข้าเลยลูกเข้าเลย
นครพนม
อยากได้บ้านอย่างนี้ไหมไม่ต้องใหญ่มากเนาะแต่เราก็นั้นนะพื้นที่ใช้สอยรถ
งามเนาะ การตกแต่งงาม
โมเดิร์นโมเดิร์น
งามบอก
งามงาม
ขอบคุณเด้อ
ออกแบบได้ดีเลือกเฟอร์นิเจอร์ได้สวยมาก
ขอบคุณเด้อ
ชอบชอบเลยแหละ
ถึงสองล้านไหม
เกิน
เป็นคนลาวเป็นคนสวรรค์เขต
สองล้าน เกินสองล้าน
ไม่น่าผิวคนดีดี
ค่ะ
เพื่อนนะผิวดีเพอเป็นเป็นเป็นผู้ไทย
แต่ว่าเอาเป็นว่าตีรวมนี่รวมเฟอร์นิเจอร์รวม built-in รวม
อันนี้เป็นลาวแท้
เราทางนี้หรือทางนู้นคะ
ๆลาวทางนู้นเลย
อ๋อทางนู้นเหมือนกัน
แม่
บ้านใกล้กัน
แต่พี่ผิวสวย
ลูกครึ่งคนจีน
โอ้ไม่น่า
เป้กันเนื้อที่ทั้งบ้านอยู่กี่ตาราง
เอาเป็นว่าเป้เป้ไม่รู้แต่ว่าลึกน่ะมันยี่สิบสอง ยี่สิบสอง
หน้ากว้างเหรอ
หน้ากว้างน่ะแปดเมตร
เออหน้ากว้างประมาณนั้นได้
แปดเมตรแล้วก็ลึกยี่สิบสองห้องนี้อย่างละสี่สี่
หน้าบ้าน
สี่สี่สิบหก
อ่ะ
อันนี้สองเมตร
หน้าบ้านไอ้เป้
ลึกยี่สิบสองเรา
หก
มันแคบกว่าหน้าบ้านเราอยู่เนาะ
ทำไมน้อยกว่าของเราเยอะเนาะ
โอ้แคบมาก
เออ
แคบกว่าบ้านยายด้วยซ้ำ
ไม่ก็ผมก็ทำยาวเหมือนกันนะตรงนั้นนะมันเราก็ลึกกว่านี้นะ
ไม่เพราะว่าเป้ไม่เอาห้องห้องนอนไว้ข้างล่างไง
นอนข้างบนหมดเลย
อ๋อ
นอนข้างบนเลยก็อันนี้เป็นห้องนอน
ข้างบนกี่ห้อง
สอง
อืม
สองห้องนอนกับหนึ่งห้องพระเล็กๆก็เป็นแบบนี้
อาป่า ง่วงเหรอหรือว่าไง
กูรำคาญมึงเหลือเลยเนี่ย
นี่เขาจะยึดโทรศัพท์แล้วนะ
ถือมาสองวันแล้ว
หืม
แล้วเรียกมาทำไมเนี่ยเรียกเขามา
รำคาญเหลือเกิน
อืมเรียกมาทำไมเอ
ทำ ทำคอนเทนต์เออ
อ
มันไม่คิดว่ามันจะต้องโหเทนตลอดเวลาอะไรขนาดเนี้ย
เขาจะไปเลือกเองว่าเขาจะลง
อืม
อ๋ออันนี้ไม่ได้ลงเหรอต้องไป
ไม่ได้ลงยังยัง
ไม่รู้
เอาจริง
ต้องไปตัดเอาตรงที่ที่สวยเอาตามธรรมดาเลย
แล้วฉันจะไปติด ฉันจะไปติดตามเธอยังไง
เจ๊ขาวเซโน
อ้าวกดเข้าไป
เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะไหนกูดูซิ
กดเข้าไป
ยู
TikTok หรืออะไร
ยูทูบเหรอ
อ่าเนี่ย YouTube YouTube เพราะว่าอันนี้เพิ่งจะมันเพิ่ง
ได้เงินได้เงินเยอะไหม
เพิ่งได้เงินเพิ่งได้เงินเจ๊ขาวเซโนภาษาไทย
ภาษาไทยนะ
เอาฉันไปลงด้วยนะฉันคิดร้อยหนึ่งได้ไหมสองร้อยสามร้อย
ไม่ได้ร้อยสองร้อยไม่ได้
ว้ายมีเลยว่ะมันขึ้นมาเลยนะคือ
อืม
search คำว่าเจ๊ขาวก็ขึ้นเจ๊ขาวเซโน